สวัสดีครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการ ลบแอปนะครับ และก็เว็บไซต์นะครับที่เราได้ ทำการเชื่อมต่อด้วยบัญชี Google ของเรากันนะครับการในสำหรับคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Google บนมือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านนะครับ เข้ามายังส่วนของแอปพลิเคชัน Google กันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของการตั้งค่าด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้าของ การจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการเลื่อนหาในส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าความปลอดภัยกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแท็บเมนูความปลอดภัยของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนลงไปทางด้านล่างๆนะครับ เพื่อที่จะหาในส่วนของเมนูที่เขียนว่าการลงชื่อ เข้าใช้ด้วย Google นะครับ ก็เมื่อเจอแล้วก็คลิกกันโลดครับ หลังจากที่เราคลิกกันเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า การลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ของเราก็จะเข้ามายังส่วนของหน้านี้กันนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเลือกแอปนะครับ หรือเว็บไซต์นะครับ ที่เราจะต้องการ ยกเลิกการเชื่อมต่อออกครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็น อันนี้กันนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีส่วนของ ข้อมูลแสดงขึ้นมากันนะครับ หลังจากที่ข้อมูลแสดงขึ้นมาแล้ว ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่านำสิทธิ์ เข้าถึงออกกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับสอบถามเราขึ้นมาอีกนะครับ ก็ให้เราทำการอ่านรายละเอียดดูกันนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราอ่านรายละเอียดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือก ตกลงกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกตกลงกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการนำลิงก์นะครับออก ไปกันนะครับ เพื่อจะไม่ให้เชื่อมต่อกันต่อไปกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ถ้ามาถึงในขั้นตอนนี้สำหรับคลิปแนะนำวิธีการ ลบแอปนะครับและเว็บไซต์นะครับที่เชื่อมต่ออยู่กับบัญชี Google ของเรากันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ